มันแค่นั้นเดียวมัน
ไม่นะตกลง วง A วง A ในวง B
ครับ
A
ยูเนียนบี
union B A เอา B เอาเพราะนั่นคือพื้นที่ของ
เอา
A
เอยูเนียนบี
union B เอาต่อไปข้างล่าง A union B เหมือนกัน A เอาไหม
เอา
เอาไงเอากันทำไปจ้ะ
แล้วบีก็บีเอา
B ก็เอากันทำไปเลยกันเนาะทำไปพร้อมกันเลยพื้นที่แรงเงาแทนตัวโจทย์ตัวคำสั่ง แล้วมันช่วยตายไม่ใช่ไปยาก อ่าจอกก็ไม่จอกยังจากเบิ้ลจอกองครู จอก ถ้ามันช่วยฮิตเลย เปลี่ยนที่มันก็ได้นู่นที่อย่างลุยเม็ดแต่เดี๋ยวเอาต่อไป อะไร แถวที่สองอะไร A อะไร
เอ
A
ยู
union
ไม่ใช่
A intersect B
ใช่
อ่ะวง A ดูก่อนนี่ เอา A ก่อนเอาเอา A ก่อน วง A ทั้งหมดก่อน
กลุ่มนี้ทั้งหมด
ทำไปเลย A ทั้งหมด อ่า A ทั้งหมดเลยนะ อันอันอัน A ทั้งหมดเออ A ทั้งหมดโอเค อ้าวคราวนี้เอาสีอื่นไปทำ B ทั้งหมดที่เอาที่ติดแตกต่างกันจากนิด
อันคือเก้า
อืมดูที่อย่างลุยเม็ดที่เรื่องที่แรกที่
วาน ไม่เอาที่วาน้ไม่เด็กต่าง
ไอ อ๋อที่อันเติบเติบอิตตั้มเต่าตุงเรียดได้อายละ อันแรกไม่ใช่โลนี่ต่อเดียว วง B ทั้งหมด อืม
มันต้องมาต้มกันปอมันอันนี้
อ่า เอาพอ
จำปิดเลยเลยนะ
เมื่อกี้ตอนทำ A จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
อ่าเราก็ระบายทั้งหมดตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าพอทำ B ก็ทำทั้งหมดตรงนี้ด้วยใช่ไหมตรงนี้ระบายกี่ครั้ง
ใช่ค่ะ สอง
สองครั้งเพราะมันเป็นส่วนที่
ซ้ำซ้ำกัน
ซ้ำกันแสดงว่าส่วนที่ซ้ำกันคือเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้เอาไม่เอา
ใช่ ไม่
ไม่เอาตรงนี้เอาไม่เอา
ไม่ค่ะ
ไม่เอาป้ามาเรียกออกแต่ที่ไม่เอา นู่ป้าที่เรื่องต่างๆอืม อ่า ส่วนที่มันไม่ซ้ำกันไม่เอา อืม
อันนี้มัน
โอเคคราวนี้ข้างล่าง
ข้างล่าง
มีที่ซ้ำไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีก็โล่ง
ปล่อยว่าง
อ่าก็เป็นเซตว่างตัวนี้ไม่มีพอมานี้ A เอาใช่ไหมเอา A ก่อน เอาโอเคเอาระบาย A ก่อน ระบาย A ก่อนทั้งวงเลยระบาย A ระบายไปเลยสีเดียว เดี๋ยวทำ A ก่อน
ไม่รอ
ระบาย A ไป แล้วคราวนี้คำว่าลบ B ก็คือ
ไม่เอาบี
เอาหน้าไม่เอา
เอา
เอา
เอาที่อยู่ใน B ออกใช่ไหม
ใช่
เออคราวนี้คือ A คือ A เราทำแล้ว A คือทั้งวง
ค่ะ
เล่นะเล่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  A คือทั้งวงคราวนี้ เอาส่วนที่ติดอยู่ใน B ออกเพราะนั้นดูว่าส่วนไหนต้องเอาออก อ่านั่นคือ A ลบ B คราวนี้รูปข้างล่าง นี่คือเอา A เราก็ระบาย A ไป แล้วเรามาดูต่อว่าเอาส่วนที่อยู่ใน B ออกเห็นไหมก็ทำแบบนั้นเลยเราทำดูว่าจะตอบยังไง ขั้นแรกคือ
เอาเอไม่เอา
อ่าเอา A ก่อน A ก่อนเอาระบาย A ไป
ถ้ามันไม่มีส่วนที่แบบมันจำกันอะมัน
ฮะ แล้วก็นี้ ส่วนที่เราเลือกที่เราระบายเนี่ยมันมีอยู่ใน B บ้างไหม
มี
ไม่มี
มีไหม มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่มีค่ะ
เนย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เพราะว่ามันคนละอันนี้กัน
เออนี่นี่ B อยู่นี่นี่ นี่อยู่แต่นี่มีเอาออกแล้วแต่นี่มีไหมเอาออกได้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนี่คือ A ลบ B ในกรณีที่ เซต A กับเซต B ไม่มีส่วนที่ซ้ำกัน นะครับ โอเค ต่อไป A เซต A เอา A
เอาไหม
เรียนหนังสือต้องใช้ ตาใช้หูใช้สมองใช้มือนะครับ ใช้ความตั้งใจนี่คือ A พอมาตอนนี้
ไม่เอาอีก
ไม่เอาอีก
ไม่เอา A แสดงว่าเอาตรงไหน
เอาตรงนี้
อ่า เอาอย่าอย่าที่เอาตรงนี้มันจะเอา
เอาเอา universe
ไม่เอาที่
เอาที่ไม่ใช่ในวง
เอาที่ไม่ใช่เอ
เออก็เอาที่ไม่ใช่ A ก็คือเอาที่อยู่
ด้านนอก
นอกวงกลม
เออนอกอะไร
นอกเซต
นอกเซต
นอกแต่ต่อมันชัดไปเลยตรงแรกไรคน ก็คือเอาที่อยู่นอก
นอกเอ
เอ อ แต่เธอที่เอาตรงนี้แดงตัวเหินไม่เอาเลย
เอาอันนี้นี่
เอาแค่นี้พอสำหรับคาบนี้ เดี๋ยวก็ทำเอง แล้วเดี๋ยวก็ค่อย ดูแบบฝึกหัดนะครับ เรียนรู้ไปทีละนิดสะสมความรู้ไปทีละนิดนะ ทำให้มันช่วยช่วยอีกเออ โอ้หกนาทีแล้ว
เล่นไปนี่
เดี๋ยวปรับลง YouTube ให้ได้ ได้ดูเล่นพอแก่แก่ได้จี้ให้โลกแล้ววันนี้จะไม่แม่ไปเลียดดัน นี่นี่แต้มแต้มแบบนี้ โอเค อันนี้เดี๋ยวค่อยทำเอาแค่นี้ก่อนวันนี้ เอาไปล้างมือไปไปล้างมือ โอเค คราวนี้เราก็ทำ ลงในสมุด แต่ไม่ใช่ลอกนะ เขียนรูปก่อนแล้วก็ เขียนชื่อแล้วก็ระบายดูว่าเราระบายตรงไหนเอาตรงไหนออกอะไรประมาณนั้น โอเค